โอ้ อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำส้มตำถาดนะคะทุกคน ส้มตำถาดทะเลนะคะ
จะลงคลิปทะเล
ใช่
ถาดยังใหญ่เลยนะ
ใช่ไหมคะ
ฝีมือน้อยนา
<laughs> จะกินได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน <laughs> ครอบครัวบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวมาดูนะคะ
ติดตามตอนต่อไป ได้ดิอร่อย ติดตามตอนต่อไป
ว่าคุณน้อยหน่าจะ
เดี๋ยวไปดู
ทำอร่อยไหม ใช่ไหมยาย
เดี๋ยวไปดู เออใช่ไปติดตาม
ยายยายก่อนหน้านี้
นี่เราจะไป
ก่อนหน้านี้คุณน้อยหน่าทำอร่อยไหมคะ
อร่อยที่จ้า
จริงเหรอคะ
จริงจ้า
หนูว่ายายอ่ะ ไม่พูดความจริง <laughs>
อร่อยอร่อยใช่ใช่อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริงหมดปากนะ
อ่า อร่อยจริง
โอ้สดน้ำกูชุดจ้าชุดจ้าเลยนะ
โอ้ชุชาชุชาเลยนะอ่า
เออใจพ่อน้องไหนนั่นนะโถทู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 เลย
<laughs> จุดจวดเลยยาย
จะตั้งใจเกินไปจะไม่อร่อยไง
จวบจวดจวดจวดเลยนะน้ำอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าวันนี้น้ำจะจวดจวดไหมนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อร่อยอร่อยจริง
อร่อย สาวสาวสาว
สาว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 ที่เหลือน้อย
สาวที่เหลือน้อยนี่ยายหนู <laughs> สวยไหมคะ นี่ สาวสองพันปี
สาวเหลือน้อย
สาวเหลือน้อย
พวกมันหนีใช้น้ำจืด
ยายยาย
นะ
วิธีเลือกปลาหมึกดูยังไงคะ
เอาตัวใสตัวแข็งเอาตัวแข็งแข็งจ้าตัวแข็งแข็งจ้า
เอาตัวแข็งแข็ง
จ้าตัวแข็งจ้าใช่ เออนี่ไง
เยอะนี่เด้อแม่เด้อ นี่เด้อ
ยายวิธีเลือกกุ้งเลือกยังไงคะ ยาย
หัวหัวแข็งแข็ง กดหัวแข็งจ้ะหัวแข็งแข็งไม่เอาหัวนิ่มหัวแข็งแข็งไม่เอาหัวนิ่ม
กด อ๋อหัวแข็งแข็งไม่เอาหัวนิ่มนะร้องไปด้วยเลือกไปด้วย
เอาออกมาตัวหนึ่ง
นี่ตัวยังออกเหรอ
ออกครับต้องออก เอาตัวเดียวก็พอ เอาตัวเดียวก็พออย่าไปออกเยอะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่แข็งสองร้อยยี่สิบ แต่น้ำแข็งนะครับ
ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
จะทำยูทูบเดี๋ยวเขาลงยูทูบ
เนี่ยของใหม่เลยเนี่ย
ของใหม่ใช่
สดไหมแม่
ใหม่จริงหรือเปล่า สดจริงหรือเปล่า
คนขายยังสดเลยนะครับ
อ่าคนขายก็สดด้วย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้จินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจินนั่นเอง แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย